รออยู่เนี่ยใกล้จะมาหรือยัง
ลุงเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่ร้อนอยู่ในร่ม
ทำไมแกจะตุกติกเหรอ
เชือกรองเท้าหนูหลุดหนูขอผูกเชือกรองเท้าก่อนนะลุง
ยังไม่หิวเดี๋ยวรอกินพร้อมกันแหละ
เร็วๆสิ ไป
นั่นแหละนั่นแหละเดินนั่นแหละ ก็ได้ตามนั้น เอ้ย อะไรเนี่ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
เปล่านะคะเปล่าเออคือ
แค่นี้ก่อนนะ นี่เธอ
นี่พวกเธอเสร็จหรือยังห้างเปิดแล้วนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนิชาวิวเร็ว
เดี๋ยวสิรอแป๊บนึง
เดี๋ยวก็ไม่ทันข้าวบ่ายหรอก
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะหนูโดดเรียนกันเหรอนั่นน่ะ โดดเรียนแบบนี้ไม่ดีนะ
ป้าแล้วป้าเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยอย่าบอกนะว่าเป็นสารวัตรนักเรียน
ดูทรงแล้วไม่น่าใช่อะโฟมเพราะสารวัตรนักเรียนไม่น่าจะแก่ขนาดนี้ เอ้ามองอะไรป้าไม่เคยเห็นคนโดดเรียนหรอ
มองใหญ่เลย
นี่ฉันรุ่นแม่พวกเธอแล้วนะทำไมมาก้าวร้าวกับฉันแบบนี้ ฉันไม่ได้เป็นสารวัตรนักเรียนหรอกแต่ฉันเป็นคุณครูโรงเรียนสวัยวิทยา ที่อยู่ข้างโรงเรียนของพวกเธอ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเขาไม่ใช่ครูโรงเรียนเรา ป้ากลับไปสอนเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกหนูหรอกไปเถอะ
ขอโทษทีนะครับหลานผมมันเป็นเด็กเกเร เอาเดิน
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันจำได้ว่าวันนี้ห้องเธอมีสอบแล้วมันทำอะไรอยู่ตรงนี้ อ้าวว่ายังไงหรือฉันจะออกใบเตือนเธอนะ
อ๋อใช่ค่ะวันนี้ห้องหนูมีสอบ แต่คุณลุงเขาจะพาหนูไปทำธุระ หนูก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะ
นี่ครูโรงเรียนแกเหรอ
ใช่ค่ะลุง
พอดีทางบ้านมีธุระด่วนนะครับคุณครู
ผู้ปกครองคะ มันจะมีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เด็กจะเข้าสอบ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันธุระทางบ้านพ่อแม่ค่อยมารับเฉยๆ
โอ๊ย
แกอย่าทำให้มีพิรุษนะ ผมไปก่อนนะครับครู
เดี๋ยวทำใบออกจากโรงเรียนหรือยัง
ยังครับครู พอดีผมรีบ
ถ้ายังกลับไปทำก่อน ไม่อย่างนั้น ก็ไปไหนไม่ได้
เออคือพ่อแม่
ฉันไม่สนกลับเข้าโรงเรียนไปสอบเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดนะ
เฮ้ยหนีแล้วลูก
นู่นไงอยู่นู่น
นู่นไงน้องได้อยู่นู่นไง
เฮ้ย ตำรวจ
เฮ้ยหยุดนะหยุดตรงนี้นะ
เฮ้ย ปล่อยเลยจะจับทำไมเนี่ย
อยู่เฉยๆอย่าขัดขืน
เฮ้ย
เดินไป
จับผมทำไมเราเฮ้ย เฮ้ย
ไปเดินไป
คุณครูคะ
อะไรเหรอลูก
หนูต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยเหลือหนู
ไม่เป็นไรลูก คราวหลังอย่าโดดเรียนแบบนี้อีกนะ
ค่ะคุณครู
ไปกลับเข้าโรงเรียนพวกเธอได้แล้ว
ค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะวาขอให้มีความสุขมากๆนะ
ขอบใจแกมากนะลูกหมู
อ่ะ ส่วนนี้ของฉันกับแฟน happy happy นะจ๊ะ
Happy Birthday นะนวา
ขอบคุณค่ะ ขอบใจนะโยก แหม แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกฉันเลยนะ
แหมว่าเรื่องมันยาวน่ะ เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังนะ
จ้าจ้า เดี๋ยวพวกเธอไปนั่งก่อนได้เลยนะ เชิญค่ะ
ไปกันเถอะค่ะที่รัก
ครับ
เออเยวา เดี๋ยวฉันไปดูเครื่องดื่มให้นะ
เฮ้ย ไม่ต้องลูกหมู เดี๋ยวเด็กเสิร์ฟเขาก็มาเสิร์ฟให้
ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เองสบายมาก รอแป๊บนึงนะ
เฮ้ย เพื่อนคนนี้นี่ เมื่อไหร่พี่เดี่ยวจะมาเนี่ย
นี่วา
หึ มีอะไรเหรอโยก
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ วันนี้วันเกิดเธอทั้งที แฟนเธอไม่มาด้วยเหรอ
เออ เดี๋ยวตามมาทีหลังน่ะ พี่เดี่ยวเขาทำงาน
ทำงาน เฮ้ย วันเกิดแกทั้งที น่าจะลาสักวันโนพี่ปีเตอร์เนาะ
อืม
โยก เดี๋ยวแฟนเยวามันก็มา ไม่ใช่ว่าจะไม่มาซะหน่อย ใช่ไหมวา
อืม
แต่วันสำคัญทั้งทีก็น่าจะมาให้ไวกว่านี้
เออ น้องวา ว่าแต่แฟนน้องวาทำงานอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ แฟนเยวาน่ะเขาเป็น
รับจ้างทั่วไปค่ะ พี่ปีเตอร์ถามทำไมเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไร พี่แค่อยากรู้เนี่ย มีแฟนขยันแบบนี้ไม่อดตายหรอก
ค่ะ
ระหว่างรอแฟนแกมา นี่นี่ฉันจะแนะนำแฟนฉันให้รู้จักอย่างเป็นทางการ แฟนฉันเป็นเจ้าของโรงแรม ซี วี เอ็ม Hotel เลยนะ
โห เป็นถึงเจ้าของโรงแรมเลยเหรอ
น่าอิจฉาแกจังเลยโยก มีแฟนดีขนาดนี้
อืม แล้วเดี๋ยวกลางปีนี้เราก็มีแผนจะแต่งงานกันด้วยนะ
แต่งงาน แกเพิ่งจะคบกันเองไม่ใช่เหรอ
เรื่องเวลาไม่สำคัญหรอกครับน้องวา ถ้ารักกันจริงๆ จะช้าหรือเร็ว ยังไงก็ต้องแต่งอยู่ดีครับ
ใช่ แล้วแกละวา เห็นคบกันมาจะสิบปีแล้ว ไม่คิดจะแต่งบ้างหรือไง
ฉันก็อยากแต่ง แต่ว่าเขายังไม่พร้อม
โถน้องวา พี่ว่าถ้าเกิดจะรอให้ผู้ชายเขาพร้อม สู้เราไปหาคนที่เขาพร้อมอยู่แล้วไม่ดีกว่าเหรอ
มาแล้ววะพี่มาแล้ว
นี่แฟนแกเหรอวะ
น้องวา ที่บอกว่าแฟนรับจ้าง หมายถึงเป็นวินมอไซค์เหรอเนี่ย
เออคือ
ว่าถ้ามีแฟนจนๆแบบนี้เป็นฉันนะ ฉันหาใหม่ไปนานแล้ว
เอาแบบนี้ไหมน้องวา เดี๋ยวพี่ติดต่อนักธุรกิจรวยๆให้
พี่เดี่ยว ทำไมถึงไม่ใส่ชุดที่วาเตรียมไว้ให้
พี่รีบเอาวะไม่ได้เข้าบ้าน ชุดนี้ก็ได้อยู่นะ
ได้เหรอ แต่ว่าอายเพื่อน
วา
ว้า แกพูดแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสียความรู้สึกเอานะ
แล้วแกไม่นึกถึงความรู้สึกว่าบ้างเหรอลูกหมู ผู้ชายอะไรกระจอกจริงๆ ดูสิ ขนาดเค้กที่มันเตรียมมา ยังเป็นเค้กราคาถูกเลย ฉันถามจริงเหอะ แกลงทุนบ้างปะเนี่ย
นี่คุณ เค้กมันจะราคาถูกหรือราคาแพง ถ้าซื้อมาด้วยใจ มันก็มีคุณค่าไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมวะ
ไม่อะพี่เดี่ยว มันไม่ได้มีคุณค่ากับวาเลย แต่มันดูเหมือนว่า พี่ไม่ได้พยายามเพื่อวาต่างหาก
ว้า ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาตั้งใจมาหาแกนะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้
ไม่มีหรอกลูกหมู อย่าไปคาดหวังกับคนแบบนี้เลย
วา อย่าโกรธพี่เลยนะ มามามาเป่าเค้กกันดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนเป่านะวา
ค่ะ
อธิษฐานว่าอะไรเหรอวะ
นั่นสิวะบอกฉันหน่อยสิฉันอยากรู้
ฉันอธิษฐานว่า ขอให้คนจนๆไม่มีอนาคตอย่างพี่ออกไปจากชีวิตฉันยังไงล่ะ ส่วนไอ้เค้กนี่พี่ก็เอาไปกินเองก็แล้วกัน
วา นี่วาทำอะไรของวา
เราเลิกกัน วาจะไม่ทนกับคนอย่างพี่อีกแล้ววาจะไปหาคนที่ดีกว่าพี่เป็นร้อยเท่า
วาคิดดีๆนะเราก็คบกันมานานแล้วจะมาเลิกกันง่ายๆแบบนี้ได้ไง แล้วอีกอย่างพี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้วาด้วยนะ
ไม่ไม่ต้องพูดแล้วแหละไปออกไปจากชีวิตวาเดี๋ยวนี้
อ้าวน้องชาย ผู้หญิงเขาไล่แล้วก็ไปสิ
ว่าเธอตั้งสติหน่อยสิอย่าไปเชื่อคำยุยงของพวกนี้นักเลย พวกเธอสองคนรักกันไม่ใช่หรอ
เธอเงียบไปเลยลูกหมูรักมันกินไม่ได้หรอกจำเอาไว้ด้วยนะพี่เดี่ยว
โอเค ถ้าวาอยากจะเลิกกับพี่ ก็ได้ งั้นแหวนเพชรวงนี้ที่วาเคยอยากได้มันคงไม่มีความหมายแล้ว
แหวน นี่พี่ซื้อมาให้วาเหรอ
ใช่ พี่ทำงานเก็บเงินมาซื้อแหวนวงนี้ เพื่อที่จะได้ขอวาแต่งงาน
ว่าแกไม่ต้องไปเสียดายหรอกนะแหวนเพชรแค่นั้นอะใครๆก็ซื้อได้
ใช่รู้ว่ะ
พอสักทีเถอะพวกเธอพวกเธอคงไม่รู้อะไร เดี๋ยวเขามาปรึกษาฉันเรื่องที่จะขอวาแต่งงานตั้งนานแล้ว แล้วสินสอดที่เขาหาได้ก็เกือบสิบล้าน
สิบล้าน
ไม่จริงไงเป็นแค่วินมอไซค์เอาเงินมาจากไหนตั้งเยอะขนาดนั้น
นั่นสิ ขนาดสินสอดที่แฟนฉันจะให้ยังไม่ถึงสิบล้านเลย
ถึงผมจะเป็นวินมอไซค์แต่ผมก็รู้จักประหยัดอดออมทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน และที่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้วา ก็เพราะผมไม่อยากทำให้คนที่ผมรักต้องอายคนอื่น แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าคุณไม่ได้รักผมเลย ที่ผ่านมามันไม่มีค่าอะไรเลย
พี่เดียว วาขอโทษวาไม่คิดว่าพี่จะ
วา ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว พี่จะหายไปจากชีวิตวาตามที่วาขอ
พี่เดียวอย่าไปเลยนะวาขอวาขอโทษ
ปล่อยพี่ สุขสันต์วันเกิดนะวา
พี่เดียวพี่เดียว โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ไงล่ะวะไปฟังคำคนอื่นมากฉันเตือนเธอแล้วนะ
เป็นเพราะเธอกับแฟนเธอเลยทำให้ฉันต้องพูดจาแบบนั้นใส่พี่เดียว
อะไรวะ จะมาโทษฉันไม่ได้นะ เธอทำตัวเองทั้งนั้น
ใช่ พวกเราไม่ได้ไปบังคับปากน้องวาให้พูดซะหน่อย
ลูกหมูช่วยฉันง้อพี่เดียวหน่อยนะฉันไม่อยากเลิกกับเขานะนะ นะลูกหมูง้อให้ฉันหน่อยนะ
ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะวา
ลูกหมู ลูกหมู เฮ้ยเกือบจะได้แต่งงานอยู่แล้วไม่น่าหูเบาเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน